ต่อไปนะคะจะเป็นท่าชุดที่1นะคะท่าความแข็งแรงนะคะยืนแยกขานะคะค่อมเบาะ ขาสองข้างนะคะห่างกันประมาณ2ช่วงไหล่ปลายเท้าสองข้างชี้ตรงไปด้านหน้า เริ่มต้นด้วยท่าแยกขานะคะ ก้มหน้า หายใจเข้ายกแขนขึ้นระดับไหล่ หายใจออกเขม่าท้องพับเอวนะคะก้มตัวไปด้านหน้า เอามือนะคะทั้งสองข้างจับที่ข้อเท้า งอข้อศอกลงชิดติดกับหัวเข่า พยายามนะคะขาเหยียดตึงหายใจเข้าออกสม่ำเสมอ หายใจเข้ายกตัวยกแขนขึ้นมานะคะ ระดับไหล่ ท่าต่อไปจะเป็นท่าภูเขาหายใจออก งอเข่าทั้งสองข้างลง พนมมือ หายใจเข้าออกสม่ำเสมอนะคะ เหยียดขา กางแขนออกไป งอขาพับเอวไปด้านหน้าหายใจออกงอเข่าด้านซ้ายนะคะพับเอวลงไปขนานกับพื้นแขนขนานกับพื้น หายใจเข้าออกสม่ำเสมอหัวเข่าและก้นอยู่ระดับเดียวกัน หายใจเข้าเหยียดขาขึ้นยกตัวขึ้นมา หายใจออกงอเข่าด้านขวา พับเอวไปด้านหน้าลำตัวขนานกับพื้นแขนขนานกับพื้น หายใจเข้าเหยียดขายกตัวขึ้น บิดปลายเท้าซ้ายนะคะตั้งฉากกับด้านซ้ายหายใจออก พับเอวลงไปทางด้านซ้ายมือซ้ายแตะหน้าแข้งแขนขวาชี้ไปนะคะเงยหน้าสายตามองขึ้นด้านบน หายใจเข้าออกสม่ำเสมอ ท่านี้เรียกว่าท่าสามเหลี่ยมนะคะ หายใจเข้ายกตัวขึ้นมาแขนระดับไหล่ทั้งสองข้าง หายใจออกท่านักรบงอเข่าด้านซ้ายไปลำตัวตรงตั้งฉากกับพื้นแขนขนานกับพื้นหายใจเข้าออกสม่ำเสมอ หายใจเข้ายกแขนข้างขวาขึ้น พับเอวลงไปเอามือซ้ายวางลงหายใจออกสู่ท่าพีระมิด เงยหน้ามองมือด้านบนนะคะหายใจเข้าออกสม่ำเสมอ หายใจเข้า ยกตัวขึ้นมา หายใจออกเหยียดขาลดแขนลง บิดปลายเท้าซ้ายกลับมานะคะ ปลายเท้าขวา ตั้งฉากกับด้านขวา หายใจเข้ายกแขนขึ้นมาระดับไหล่ทั้งสองข้าง หายใจออกพับเอวสู่ท่าสามเหลี่ยม พยายามหายใจนะคะ เข้าท้องป่องและหายใจออกท้องแฟบ หายใจเข้ายกตัวขึ้นนะคะ แขนระดับไหล่ทั้งสองข้าง หายใจออกงอเข่าขวา สู่ท่านักรบ ลำตัวตรงตั้งฉากกับพื้น แขนทั้งสองข้างขนานกับพื้น หายใจเข้ายกแขนข้างซ้ายขึ้น พับเอวลงไป เอามือขวาวาง หายใจออกเงยหน้ามองมือที่อยู่ด้านบน สู่ท่าพีระมิดนะคะ หายใจเข้ายกตัวขึ้นมา หายใจออกเหยียดขาลดแขนลง บิดปลายเท้าขวากลับมา พร้อมกับเท้าทั้งคู่นะคะ กระโดดจ้ำขึ้น อ๊บ นะคะ ท่านี้นะคะ ท่าชุดนี้คือท่าฝึกความแข็งแรงนะคะ